ครับ เรามาดูวิดีโอสาธิตการใช้งาน เครื่องสแกน Launch X431 GDS นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รถ Toyota Hilux Vigo ปี 2014 เครื่อง 2.5 VN Turbo นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะเข้าเมนูการวิเคราะห์นะครับ นะฮะก็จะขึ้นเมนูมาให้เลือกนะครับ เป็น car ก็คือรถยนต์นั่งนะฮะกับรถปิกอัพ ตรงนี้ก็จะเป็นรถ10ล้อรถบรรทุกนะครับ เข้าไปดูนะครับ car นะครับ ก็จะขึ้นยี่ห้อมาให้เลือกนะครับ ตรงนี้ก็คือ page down เลือก นะฮะ แล้วก็เลือกเป็น Toyota นะครับ ตัวแรกนะครับ มีเวอร์ชันซอฟต์แวร์2เวอร์ชันให้เลือกนะครับ เลือกสักเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ นะฮะก็จะขึ้นเมนูมานะครับ นะฮะ อันแรกนะฮะ16 pin Toyota คือรถ Toyota รุ่นเก่านะครับ อันที่2ก็คือ Toyota 22 pin ก็รถรุ่นเก่าเหมือนกัน อันถัดมาก็เป็น Toyota 16 pin นะฮะรถรุ่นใหม่ History ก็คือ ประวัติการสแกน นะฮะคือเครื่องสแกนเครื่องนี้สามารถบันทึก ประวัติการใช้งานได้นะครับ เมนูสุดท้ายคือ Help นะครับ ทีนี้เราก็เข้าเมนู 16 pin นะครับรถรุ่นใหม่นะฮะ ก็จะมีมาให้เลือกอันแรกเป็น Japan North America นะฮะ Europe and Other นะฮะเราต้องเลือก Other นะครับ นะก็จะขึ้นมาเมนูแรกนี่เป็น Automatic Scan นะฮะ อันที่สองนี่คือ Manual นะฮะให้เลือกเองนะครับ แล้วก็เลือกเองนะครับ พอคลิกเข้าไปปั๊บก็จะมี โมเดลให้เลือกนะครับ ตรงนี้ Hilux Vigo ก็คือ KUN นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เลือกนะครับ เป็นรถ SUV Pickup Minivan นะครับ เราก็เลือกไปที่ Pickup นะครับ ก็ขึ้นมา 0907 ก็คือถึงปี 09 เดือน 7 แล้วก็ 0907 เป็นต้นไปนะฮะก็คือปี 09 เดือน 7 เป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้เราเลือกตรงนี้ without VSC กับ with VSC นะฮะเราก็เลือกเป็น without VSC นะ เพราะไม่มี VSC ก็จะขึ้นมานะครับเป็น Hilux คุณ KUN เครื่องยนต์นะฮะปีจริงๆแล้วโมเดลนี้คือปี 2012 นะฮะเกียร์อัตโนมัติ 5 speed นะครับ กดโอเคกับกด print print ก็จะมีกระดาษออกมานะฮะสั่ง print ได้ครับ ก็จะมี report ออกมานะฮะทีนี้เราก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะเข้าไปหาระบบต่างๆนะครับนะตอนนี้ก็เข้าไปสแกนทุกระบบเท่าที่มีนะฮะก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ เป็น Quick Check ก็คือจะสแกน auto นะฮะ Power Train ก็คือระบบเครื่องกับเกียร์นะฮะมีเครื่องยนต์ มีเกียร์ แล้วก็ Cruise Control นะฮะเกี่ยวกับ Power Chassis นะฮะก็เป็น ABS VSC TRC นะครับก็ Body ก็เป็นพวก Airbag นะครับถ้าเรากด Quick Check นะฮะลองดูนะฮะก็จะสแกน auto นะฮะเครื่องยนต์เกียร์นะฮะโอเคโอเคนะฮะถ้ามีปัญหาก็จะขึ้นว่ามี DTC นะครับก็บอกว่า DTC ไม่สามารถคือตรวจสอบไม่มี DTC นะครับ are not detected ครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ back กลับไปนะ เราจะดู data list นะฮะของ power train นะฮะเข้าไปที่เครื่องยนต์นะครับ ครับ เมนูแรกเลยนะครับขึ้นมา ก็คือ read fault data ก็คือ read trouble code นะฮะอ่านโค้ดอันที่2นะฮะก็เป็นการลบโค้ดนะฮะอันที่ 3 ก็อ่านข้อมูลการทำงานณปัจจุบันคือ real time นะฮะอันที่ 4 ก็คือการทำ active test อันที่ 5 freeze frame data นะฮะก็คือบันทึกค่าคล้ายๆกล่องดำนะฮะสมมุติว่ามีการเกิด fault code ขึ้นกล่อง ECU ก็จะทำการบันทึกว่าเกิดณที่ความเร็วรอบเท่าไหร่ ความเร็วรถเท่าไหร่นะฮะอุณหภูมิน้ำเท่าไหร่นะฮะประมาณนั้น Oil Reset ก็ฟังก์ชัน Oil Reset ฮะ Work Support ก็จะเป็น Special Function อย่างเช่นการลงทะเบียนหัวฉีดนะฮะเราดูตัวแรกนะครับ Read Code นะฮะก็บอกว่า no fault code ไม่มีโค้ดนะครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ ก็กดโอเคไปนะครับ ถ้ามีโค้ดแล้วก็ไป erase code นะครับ ถามว่าจะลบไหมก็ลบ นะฮะอย่างนี้ โอเคไปนะครับ ทีนี้เราอ่าน current data นะ data stream นะอ่านทั้งหมด หรือว่าจะเลือกเป็น primary engine control นะฮะก็จะมีให้เลือกว่าจะอ่านอะไรนะครับ นะฮะ มีหลายระบบนะ ทีนี้ผมก็จะเลือกเป็น all data นะครับ จะเลือกเองหรือว่าเป็นเลือกทั้งหมด เราลองเลือกเองดูฮะ ถ้าเลือก select all นี่มันอาจจะง่ายนะ ตรงนี้ฮะ ถ้าเราเลือกเองก็ต้องคลิกไปนะว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ แล้วก็กด page down ลงไปเลือกดูนะครับ นะฮะ ทีนี้ถ้าเราไม่เอาก็ back กลับไป นะฮะ เป็น select all ฮะ เยอะดี ก็จะเลือกให้เราทั้งหมด แล้วเราก็กดโอเคนะครับ ครับ ก็จะขึ้น มานะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ รายละเอียดครับ ก็มีสถานะไฟโชว์ไม่มีนะครับนะก็จะมีรายการให้ดูนะครับ page down ลงไปดูนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับEngine Speed นะครับ ครับกดไล่ดูนะฮะ ก็จะมี ค่า feedback ของหัวฉีดนะฮะ1 2 3 4นะฮะ ครับ ก็กดไล่ดูนะครับ ถ้าจะ back ก็ ย้อนกลับไปตรงนี้นะครับ อาจจะช้านิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราเข้ามาดูข้อมูลค่อนข้างเยอะ เวลา back ก็ back จะช้าหน่อย นะก็ back กลับไปนะครับ back กลับไป นะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชัน active test นะ actuation test นะครับ เราลองดูฟังก์ชันที่นิยมทำกันนะ control the cylinder fuel cut นะครับ ตัดสูบ สูบ 4 นะครับ นะเขาบอกว่าช่วงที่ตัดสูบเนี่ยจะดูค่าอะไรด้วยไหม เราก็ดูนะ เราอยากจะดูรอบเครื่องยนต์นะดู primary เราลองดู engine speed ดูนะครับ กดโอเค นะตอนนี้รอบอยู่ที่ 746นะเดี๋ยวเราลองตัดสูบดูนะครับ รถจะสั่นนะรอบก็จะตก นะฮะก็จะสวิงนะ ครับ ยกเลิก อาจจะช้านิดนึงนะยกเลิก ครับตอนนี้ก็ยกเลิกแล้วนะครับ แล้วก็ back กลับไปนะครับ ทีนี้เราดูฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะที่ใช้บ่อยก็คือ test the fuel leak นะฮะการ test ระบบ เชื้อเพลิงว่ามีตรงไหนรั่วไหลหรือเปล่าหรือว่าปั๊มคอมมอนเรลใช้งาน อยู่ในสภาพโอเคหรือเปล่านะฮะ หลักการก็คือว่า เหมือนเดิมนะครับเข้าไปดู Data อะไรไหมเราจะดู Engine Control ดู Engine Speed นะครับ โอเค ดูที่รอบเครื่องยนต์ประมาณ700กว่ารอบนะทีนี้ถ้าเรากด ตรงนี้ไปนะฮะรอบเครื่องยนต์จะขึ้นไปที่ 2,000 รอบทันทีทันใดนะก็เป็นการเช็คว่าระบบเชื้อเพลิงมีการรั่วไหลตรงไหนหรือเปล่าถ้ารั่วไหล ระบบรอบเครื่องยนต์ก็จะขึ้นแบบไม่ smooth นะฮะก็จะมีอาการกระตุกหรือสั่นให้เห็นนะครับเราลองดูนะครับ นะเครื่องยนต์จะเร่งขึ้นมานะฮะ 2,000 กว่ารอบ ประมาณ 2,000 รอบนะครับ แล้วก็จะหยุดเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบดูว่า ระบบเชื้อเพลิงโอเคไหมสมบูรณ์ไหม ก็เป็นการเช็คได้อย่างหนึ่งว่าปั๊มคอมมอนเรลปกติหรือเปล่านะครับหรือมีการรั่วที่แหวนรองหัวฉีดอะไรหรือเปล่านะครับดูได้นะครับ แล้วก็ back กลับไปนะฟังก์ชันพวกนี้นะครับโอเค back กลับไป นะฮะฟังก์ชัน oil reset นะครับ จริงๆแล้วตระกูลรถญี่ปุ่นจะทำการ reset oil reset ไม่ได้นะฮะ จะต้องใช้วิธี manual นะฮะตรงนี้ที่เขียนมาให้ก็คือวิธีการเซตด้วย manual นะฮะให้กดสวิตช์ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นรถยุโรปก็จะเซตได้ด้วยเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ back กลับไป work support นะฮะ ลองดูนะฮะ all work support ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการลงทะเบียนหัวฉีด injector compensation นะครับ หรือการที่เราเปลี่ยนปั๊มเชื้อเพลิงไป ก็จะมีการ initial หรือการ learning ปั๊มใหม่นะฮะ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยน SCV นะฮะ หรือเปลี่ยน engine change หรือเซตค่าอะไรบางอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ injector compensation นะครับ ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็เข้าไปก็เป็นเซตก็คือตั้งค่าอ่านค่า อ่านค่านี่ฮะ ตรงนี้คือรหัสหัวฉีด นะฮะ ถ้าจะเซตค่าคือป้อนค่าหัวฉีดใหม่ก็เข้าไปนะครับ ก็จะมีค่าให้มีตัวคีย์บอร์ดมาแล้วให้ป้อนค่าเข้าไปนะ ในที่นี้เราไม่ป้อนนะ โอเคนะครับ แล้วก็ back กลับไป นะครับ ครับ นะอันนี้ก็คือการเข้าเมนูหลักๆนะฮะที่ใช้กันบ่อยๆประมาณ 80-90% นะฮะส่วนเมนูแชสซีหรือว่า body นี่จะใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่